โฟกัสขอเป็นตรงหน้าโฟกัสแล้วกัน
ใช่ เอาไปตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้
เอานะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับทุกคนครับผม
โฟกัสเองค่ะ
ฟิล์มเองครับผม
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำ challenge อะไรกันคะพี่ฟิล์ม
วันนี้นะครับผมเราจะมาทำ challenge มาม่าเผ็ด vs ชานมไข่มุกเสี่ยงดวง
ก็คือวันนี้เราก็ต้องใช้ดวงกันอีกแล้วใช่ไหมคะพี่ฟิล์มก็คือ
ใช่ ใช่แต่พิมว่าเรามาแข่งเก็บแต้มกันไหม
เก็บแต้มเหรอ
เราจะให้อันไหนดีเราจะให้อันไหนแบบเป็นแต้ม
เป็นชานมไข่มุกดีกว่า
ชานมไข่มุกนะเพราะว่าใครได้มาม่าเผ็ดก็คงเผ็ดไป
นะคะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวได้พอมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าแล้วมาดูกันว่าวันนี้นะคะใครจะได้กินมาม่าเผ็ดเยอะที่สุดนะคะทุกคน
ใคร และใครเป็นผู้ชนะในวันนี้มาดูกันเลยดีกว่าทุกคน
ใช่ ไปหันหลังต้องหันหลัง
ชนะเลยเหรอ
ตาเด็กที่หมุนได้ถึงเก้าอี้หมุนเก้าอี้อันนู้น
หมุน หมุนนะ
โอ้ย
โอ้ย
งั้น
หลับตาแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
มาแล้ว
มา
มาใครก่อนยิงฉุบเหมือนเดิม
ยิงจุบมายายิงใครชนะเลือกก่อนยายิงยาปะกะปะ
เฮ้ย
ใครชนะทุกคนโฟกัสขอเลือกเป็น
แพ้อีกแล้ว
อันนี้แล้วกันของพี่ฟิล์ม
อันนี้ ให้พี่มาอันนี้
มาต้องสลับกันหรือว่าเปิดเลย
ไม่สอบกันได้แต่ว่า แล้วเราเปิดเลยดีกว่า
อุ้ยระวังมาม่าหกนะไม่พี่ระวังมาม่าหกเอ้
โอ้ยรู้ได้ไงเฮ้ย
ย
เฮ้ยพอยัง
มาแล้ว
หนึ่งสอง
สองสาม
เอ๊ะ
เฮ้ยโฟกัสได้เป็น เฮ้ยตอนแรกคิดว่าพี่ฟิล์มได้ชานมไข่มุกเห็นแบบว่าอย่างงี้แต่โฟกัสได้เป็นชานมไข่มุกนะคะชาเย็นใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ของฟิล์มได้เป็นนี่ครับผมมาม่าเผ็ดรสชีสนะครับทุกคน ซึ่งไม่ได้ใช้ นั่นยี่ห้อนี้น่าจะเยอะวันนี้แต่ไม่ได้ใช้
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะพี่ฟิล์ม เอ้ยเดี๋ยวเราชิมกัน อร่อย
รสชาติเป็นไง
หวานหวานแต่ไม่หวานมากอะแบบหวานหวานกำลังพอดีอะทุกคนแบบเป็นชาเย็นเลยแหละ
โอเคอร่อยแล้ว
อร่อยมากนะคะเดี๋ยวจะมาพิมพ์นะคะว่าจะหวานไหมหวานหวานนะ
เพิ่งแปรงฟันมาด้วย
แซ่บเลย
อันนี้พี่ได้เป็นมารสชีส
ก็อาจจะมีแบบรสเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันกินชีสมันลอยมาเลย มันเผ็ดจังอ่ะ
ได้กินน้ำได้เหรอ
ฮะ
กินน้ำได้เหรอ
ทำไมอ่ะเฮ้ยรอเกมต่อไปดีกว่า เปิดไปแล้วด้วยโอ้
เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยค่ะ
มา ว้า เร็วเลยครับ ต่อไปตาผมเราจะสับมาเลือกเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนคลิปกล่องใช่ไหม
ใช่มา นี่คือยังเผ็ดอยู่นะให้เพื่อนต้องเลือกให้ได้ทานไข่มุกก็แหละ
ฟิล์มว่านะ เอาเป็น อันโฟกัสได้นึงใช่ไหม เอาไงเลือกยากงั้นอันนี้แล้วกัน
อันนี้มา
ไม่เปิดเลยเปิดเลยดีกว่า
เปิดเลยนะ
มันลากอะโต๊ะไปลอย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ว่าเป็นอีกแล้ว
ว้าวโฟกัสได้เป็นชานมไข่มุกอันนี้รสอะไรอ่ะอันนี้รสชาตินมป่ะใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่นะคะ เฮ้ยทำไมอีกแล้ว
อ้าว
ซ่อมได้อะไรกัน
ของผมได้เป็นมาม่าเผ็ดรสอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราดูกัน
อันนี้รสเผ็ดคูณ2
เผ็ดคูณ2นี่ที่เผ็ดชีสยังเผ็ดนะชีสแทนที่จะช่วยแบบว่าหายเผ็ดอันนี้เผ็ดมากกว่าเมื่อกี้
นี่อันนี้ของโฟกัสนะคะลองชิมกัน
อุ้ย
ฮะ
อร่อย
เป็นชานมเลยอร่อยมากนะคะ
โอเค อันนี้ผมจะมาชิมรสเผ็ดคูณ2นะครับดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับทุกคน
อาจจะเผ็ดน้อยกว่าเมื่อกี้
เผ็ดอยู่นะ
เห็นไหม
มันไม่กินน้ำเลยอ่ะ
โอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปอ่ะต่อไปเลยค่ะทุกคนไปอ่ะต่อไปเต้นแล้วเต้นแล้วอยากเล่นจัดอยากเล่นจัดแต่ว่า
เผ็ดคูณ2 จริง
ปิดตาปิดตา
อ่ะ
โอเคมาค่ะทุกคนต่อไปเป็นตาที่3นะคะทุกคน2ตาที่ผ่านมาเนี่ยคือโฟกัสได้ชานม2อันไม่ได้เลยค่ะ
มาม่า2ไง
มาม่า2 นะคะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตาที่3เลยค่ะทุกคนโฟกัสเลือกใช่ไหมโฟกัสขอเป็นตรงหน้าโฟกัสแล้วกัน
มาเผ็ด 2มาม่าเผ็ด2 อันเลย ใช่ เอาไปตรงนี้
เอานะ
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้
1 2 3
ได้มาเผ็ดอีกแล้ว
แต่อันนี้อาจจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
น้ำก่อนเลย
ไม่ไหวแล้วนะคะกินน้ำกันเลยไม่เป็นไรนะคะทุกคนนี่โฟกัสนะคะได้เป็น ชาเขียวแหม กินก่อนก็ได้กิน วางทำไม โอ้ย
สะดุ้งเหรอ
อร่อยจนต้องสะดุ้ง
เพราะว่า
อร่อย
รอ
ว้าว ว้าว เอาไปพี่นะคะได้เป็นมาเป็นคาโบนาร่า
มันเป็น คาโบนาร่า
อยากกินอ่ะ กินเลย
โอเค
โอ้แต่สีแบบ
สีมันน่ากลัวมากเลยทุกคน เห็นปะ
มาชิมเลยค่ะ
ไป อันนี้อร่อย
อร่อยไหม
แต่เผ็ดนิดนึง แต่ว่ามันกินได้นะ
ไม่นานนิดนึงนะ
คือมันไม่เผ็ดมากมันก็เผ็ดอันนี้มันอร่อย อร่อยอ่ะ เนาะ
อันนี้ก็อร่อย รู้แล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตาที่4กันต่อดีกว่า โอเคมาต่อไปนะคะเป็นตาที่ฟิล์มเลือก
แล้วเราเล่นกันมากี่ตาเนี่ย
อันนี้เรียกว่าประมาณ3ตาตานี้ตาที่4
เฮ้ยมาฟิล์มเลือกใช่ไหมเรื่องนี้แล้วกันข้างหน้าฟิล์ม
ไอฟิล์มเลือกค่ะ มาเลือกดีนะไปยัง
พร้อม
1 2 3
อยากกินนมจังเลย
กินไปละ
ไม่เอากินเลย
กินได้
เป็นไงรสชาติ
อร่อยเป็นนมสด
ผมก็ไม่เห็นกินไข่มุกเลย
ฮะ
ฮะ ลองรีวิวไข่มุกหน่อยเป็นไงหนึบเหนียวมันอร่อยกรุบกรับกรอบแข็งเหลว โมจิ
ไข่นมไข่มุกค่ะก็นุ่มๆนุ่มๆ
ไข่มุกนะ อันนี้ผมขอกินแค่คำเดียวพอนะครับทุกคน
ไม่ต้องกินเยอะนิดเดียวเผ็ด โหอันนี้เผ็ดกว่าอะไรกระป๋องสีดำ
เพราะนี่คือว่าเผ็ดมาเลเซีย ไม่เคยกินสีดำ
ไม่เคยกินนี่เลยเหรอไม่
เคยกินเหรอ
เคยกินไปกับอะไร
จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่มันน่าจะเผ็ดกว่าอันที่แล้วไปเริ่ม
เฮ้ย กิน
น้ำเกลือเลยนะ
กินเชื่อเผ็ดสิ โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงตาสุดท้ายกันแล้วนะคะ
ใครเลือก
โฟกัสเลือก
เดี๋ยวดูกันแล้วแข่งกันมากี่ตา
4 ตา
อันนี้ตาที่5ตาท้าย ของเกมในวันนี้นะครับทุกคนกัดเป็นคนเลือกใช่ไหม เลือกเลย
เอาเป็นอันนี้แล้วกันข้างไม่เป็น
อันนี้เปิดเลยนะ
อ่ะ1 2 3
ก็ผมจะมาชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับนมชมพูนะที่ผมได้ในวันนี้แล้วนี่คือน้ำรสโปรดของผมเลยนะครับทุกคนก็คือชิมเลยดีกว่า คือต้องบอกก่อนยังไม่กินผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบกินหวานมากนะทุกคนหวานตัดขาเลยนะทุกคนโอ้โหโหดจังแต่ว่าชิมดูแล้วว่าจะถูกใจผมไหม อันนี้จะเป็นแนวกลมกล่อมมากกว่านะก็คือสามารถดับเผ็ดที่ผมกินมาทั้งหมด4กระป๋องเมื่อกี้ได้เลยนะครับทุกคนก็คือกินแบบหวานๆเพลินๆนะตอนนี้คือเฮ้ย ความเผ็ดมันหายไปแล้วทุกคน
อ่ะ เลย จ้า ครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เผ็ดจนสะดุ้ง
อีกคำอีกคำอีกคำ อีกคำไหมอีกคำไหม ยังไม่เผ็ดเลยนะทุกคน อันนี้เดียวนำกันคำเนี้ย <laughs> เส้นเดียวเนี่ย มาแล้วผมว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว กินก่อนกินก่อนเผ็ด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 งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมก็แข่งไป5เกมนะครับผมโฟกัสได้ชานมไข่มุกไป4แก้วนะแล้วผมได้ชานมไข่มุก1แก้วก็คือวันนี้ผมกินมาม่าเผ็ดไป4กระป๋องเลยนะทุกคนก็คือรับความเผ็ด damage เต็มๆเลยนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้โฟกัสชนะไปโอ้มือ แล้วผมก็ได้รับรางวัล1 ล้านบาท
ว้าว นี่ไง1 ล้านบาท
1 ล้านสกอร์วิวโอเคเอาเมื่อสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เสี่ยงดวงของเรานะครับผมถ้าเกิดชอบก็ลองคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับผมแล้วก็ใครเคยกินมาม่าอะไรบ้างหรือไม่เคยกินอะไรบ้างมาม่าเผ็ดนะก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน
ถ้าคะแล้วถ้าหากพวกเรานะคะมาทำ challenge อะไรกันอีกใช่ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน
ครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ย อีกคำบายไอ้ทุกคนชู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 เอ้ยดี เอ้
เอาเนื้อ
เอ้
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน